มีเหตุการณ์นี้
อืม
สาวสองเขาไปเที่ยวสถานบันเทิง แล้วปรากฏว่าการ์ดเข้ามาบอกบอกโอ้โหเต้นไม่เรียบร้อยเลย
ค่ะ
เปลี่ยนท่าได้ไหมลงมาจากโต๊ะได้ไหมอ่าแล้วก็เตือนกันแบบนี้แต่สุดท้ายมันลามปามกลายเป็นเรื่องอื่น
อืม
ถึงขั้นทุบทำร้ายร่างกายกันเลยอะค่ะ
พี่เอาไม้กระบองมาฟาดพี่ได้พี่เอา ว้าย ว้ายพี่
คือต่อยกันนั่นแต่ว่าที่มันตีมันตีกับไม้กระบองจ้องตีทั้งเอาหัวแตกที่นี่
โอ้เลือดโชกเลือดอาบเลยอะค่ะ คนนี้คนที่ถูกตีหัวนะคะ คือน้องแสงแดด ถูกนายไอซ์เป็นการ์ดผับอยู่ที่หาดใหญ่เนี่ยนะคะ
คือต่อยกันนั่นแต่ว่าที่มันตีมันตีกับไม้กระ
เอากระบองมาตีหัวน้อง จนต้องเย็บไปห้าเข็มเลยทีเดียว เธอบอกว่าก็มาเที่ยวกับกลุ่มเพื่อนสาวสองเนี่ยแหละค่ะ มากันหกคนก็เต้นกันอย่างสนุกเลย พนักงานกับการ์ดเดินมาบอกบอกว่าเต้นให้เรียบร้อยหน่อย แล้วก็ขู่ด้วยบอกว่าถ้าไม่ฟังเดี๋ยวจะเชิญออกจากร้านน่ะนะคะ ทีเนี้ยค่ะมีการ์ดเดินมาแล้วก็ไล่ออกจากร้าน บอกว่าอายุไม่ถึงห้ามเข้าผับ ด้วยความโมโหก็เลยพูดสวนกลับไป ถ้าอย่างนั้นนะกลับเข้าไปตรวจข้างในเลย ก็ยังมีคนอายุไม่ถึงเหมือนกันทำไมถึงไม่ไล่เขาออกมา กลายเป็นว่าตรงนี้แหละค่ะ เริ่มมีปากมีเสียงกัน ถูกในไอซ์ลูกศรสีแดงคุณผู้ชมก็อ่ะ จังหวะชี้หน้าชี้หน้าแล้วไอซ์ก็เข้าเลย เข้าใส่มีการชกนะคะ เพื่อนก็ห้าม ห้ามแล้วปรากฏว่าไอซ์เนี่ยไปคว้ากระบองจากเพื่อนกาดด้วยกันเนี่ยค่ะ เอาไปฟาดน้องแสงแดดค่ะ ฟาดที่หัวอย่างแรงเลย จนน้องได้รับบาดเจ็บค่ะ
<laughs> หนูก็งงเหมือนกันว่าเต้นเรียบร้อยเป็นยังไง แล้วก็พอหนูมีปากเสียงกับเขาปุ๊บ พอผู้ชายคนก่อเหตุอะค่ะเขาเห็นว่าหนูมีปากเสียงกับผู้หญิงเขาก็เลยเหมือนเริ่มเข้ามาพูดกับหนูละอะได้มีการเอาไม้กระบองอะค่ะ ตีหัวหนู หัวแตกเย็บห้าเข็มค่ะ อยากให้ นำตัวผู้ก่อเหตุมารับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะว่าหนูก็เสียหลายอย่างเหมือนกันนะคะ แล้วก็ สร้อยคอขาดหายด้วยตอนเกิดเหตุค่ะ
น้ำหนักเท่าไหร่
หนึ่งบาทค่ะ
อ่าฟังมุมของน้องแสงแดดที่ถูกตีหัวไปแล้วนะคะ ไปคุยกับหัวหน้าพนักงานร้านบ้าง บอกว่ากลุ่มผู้เสียหายเขาเคยมาเที่ยวร้านแล้วบ่อย แต่ว่าสาเหตุที่ต้องเชิญเนี่ยเพราะว่าพอเวลากลุ่มนี้มาแล้วเขาเมา มันจะมีเหตุการณ์วุ่นวายตามมา ไปเต้นบนโต๊ะบ้างอะไรบ้าง
อืม
ทีนี้พอเปลี่ยนผู้จัดการใหม่อะค่ะกฎต่างๆมันก็เข้มงวดมากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของการเต้นบนโต๊ะก็พอไปแจ้งแล้วกลายเป็นว่าอ่ะมีเรื่องเข้ามา แล้วก็เรื่องของอายุไม่ถึงด้วยก็เลยไปบอกกันนะคะ เข้าไปเตือนแล้ว สองสาม ครั้ง แต่ว่ากลุ่มของน้องเขาเนี่ยก็ไม่ได้เชื่อฟังจำเป็นต้องเชิญออกค่ะ ระหว่างนั้นก็อธิบายให้เขาเข้าใจนะคะ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในไอซ์ในไอซ์คนที่ไปตีหัวเนี่ยจริงๆเขาเป็นอดีตกาดนะคะ ยืนอยู่ด้วย มารู้ทีหลังว่าไอซ์คว้ากระบองจากเอวเพื่อนอะ ไปตีหัวน้องเขาแล้วอะค่ะซึ่งฝั่งของหัวหน้าร้านเนี่ยเขาก็ห้ามเหมือนกัน กลายเป็นว่าโดนลูกหลงเจ็บไปอีกค่ะ ส่วนทางคดีนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยผู้เสียหายเข้ามาให้ปากคำเพิ่มเติมแล้ว ส่วนไอซ์อดีตการ์ดคนนี้ที่เป็นคนลงไม้ลงมือเนี่ยนะคะ อยู่ระหว่างตามตัวค่ะ มาดำเนินคดีนะคะ
อืมลุกลามบานปลายเลยนะคะ จากเหตุแค่ไปเที่ยวสถานบันเทิง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ขึ้นไปเต้น
ใช่
แค่นี้เองนะคะ
ค่ะ